โอเค welcome back my channel นะครับ วันนี้มาดูกันฝรั่งชอบใช้คำเหล่านี้ในการเป็นคำเชื่อมนะครับ มีคำอะไรบ้างไปดูคำที่หนึ่ง whoever whoever แปลว่าใครก็ตามคำที่สอง wherever wherever แปลว่าที่ใดก็ตามคำที่สาม whichever whichever แปลว่าสิ่งใดก็ตามคำที่สี่ whatever whatever แปลว่าอะไรก็ตาม และคำที่ห้า however however แปลว่าอย่างไรก็ตาม วันนี้ครูจะมายกตัวอย่างแค่ในบางประโยคนะครับ เดี๋ยวไปดูกันคำที่หนึ่ง whoever whoever แปลว่าใครก็ตาม Whoever come with me, I will take care. ใครก็ตามที่ตามมากับฉันเนี่ย ฉันจะ take care เสมอ ฉันจะดูแลนะครับคำที่สอง whatever whatever you do, please remember is the best thing for you. อะไรก็ตามที่คุณทำไปแล้ว มันคือสิ่งที่ดีที่สุดเสมอนะครับ ตัวอย่างสองข้อไม่ยากเกินไป ฝึกทบทวนนะครับ บ๊ายบาย